สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ พามาอยู่กันที่บ้านคุณบุรินทร์นะคะ ลูกค้าที่น่ารักของเรานะคะ อันนี้เป็นสระสกิมเมอร์นะคะ ขนาดเจ็ดคูณสองจุดสองค่ะ อ่า มีความพิเศษนะคะของสระนี้ก็คือมีเครื่องว่ายทวนกระแสค่ะ อันนี้คือที่เครื่องว่ายทวนกระแสนะคะ แรงมากเลยนะคะ มีหัวนวดจากุชชี่ด้วยค่ะ หัวนวดจากุชชี่แรงๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ฟินมากเลยค่ะ โอ้ดูหลายๆมุมนะคะ ของสระว่ายน้ำ โอ้มีตัวนี้ด้วย <laughs> มีที่นั่งนะคะ มีศาลานะคะ บ้านนี้สวยงามมากเลยค่ะ มีพื้นทางเดินนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้ค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ แจ้งได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ กระเบื้องแบบไหน ฟังก์ชันยังไง แจ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำราคาให้ดูก่อนนะคะ พอใจแล้วก็ให้เราเข้าไปทำได้ค่ะ วันนี้นะคะ ลาไปพร้อมกับสระสวยๆค่ะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้หน่อยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ